ผมวันนี้บัญชาพาฟินก็มีเมนูมานำเสนอ เราติดตามนะครับผมเมนูวันนี้ก็ ต้มยำปลานิลครับผม ส่วนประกอบเราพระเอกของเราก็ปลานิล อันนี้ก็ตกไปโลกว่า2โลครับ2โล ได้ครับผม แล้วก็มี
ดูดีนะดูดี มันดูเมื่อกี้ไหม
ขามเปียก ข่าตะไคร้ มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับผม เครื่องปรุงก็น้ำปลา ผงชูรส รสดี สูตรผมไม่มีตวงครับผมใช้รสมือ ใช้ความคุ้นเคย เดี๋ยวโขลกพริกแห้งไว้ก่อนครับผม หลังจากที่เราโขลก พริกเสร็จแล้วนะครับที่เราโขลก
อ้าววันนี้ป๋า
น้ำดังครบจังสิแสบครับผมขึ้นหน่อย ใส่
มาวันที่3
เกลือนิดหนึ่งครับผม เกลือ ผมนี่ก็ น้ำเดือดแล้วครับผม
โดนดำ
อันนี้ก็ปลาเราไม่ต้องเทลงเลยครับผม
วันหน้าก็ทำ
เดี๋ยวเลือดปลาเนี่ยครับ เลือดของปลา
วันอังคารหลังใหม่ๆวันอังคาร
ลงไปแล้วปลาจะขาว
ดูไม่ดีนะ
อืมต้องใส่พริก
ว่าไงเฮกเลอร์
น้ำเดือดสุดๆครับผม
เฮกเลอร์นะ
เนี่ย
ปลาก็สุกได้ที่แล้วครับผม
อันนี้เลยก็ได้อันนี้เลยข้างหลังนี่เลย
ดูสักดิดูเฮกเลอร์เนี่ย
เนี่ยสวยนะตรงนี้ ชอบ เนี่ยหนูชอบแบบ
หรือมันต้องใส่
นี่หนัง
อ๋อ
ลงต้นหอมผักชีนะครับผม ไปเอาน้ำเดือดนี่
เพื่อนดีสดีสั่งให้
ลงไปซุปเลยครับผม ลงไป ครับ ปิดเลยครับ แรงนิดนึง
ไม่
ปิด
ทีแรกฝายังจะสักเหมือนกันเหรอ
โอเคครับ
ทางมาถวายแหวนเนาะ เฮ้ยขโมยสูงทหาร
งานอุ่นนี่
กันปืนฟันมีดกันที่อะไรทุกอย่างเลย
สำลักเลย
ตำรวจทหารไม่มีรอยสัก
ไม่เอาเขาไม่เอา
ยิ่งดีเลย
นิดนึงก็
อื้อฮือโอ้ใหญ่ๆเต็ม
ไม่พอดีไปไล่ทหารถูกปี 23เฮ้ยปี221
เดี๋ยว ตักเสิร์ฟ
ลบ
เฮ้ย 22021
แก้มก่อนเดี๋ยว พวกเนื้อพวกอะไรก็ไว้กินกับข้าวนี่
จะลบนิด
202123 ทหาร
เดียว 2,000
ก็เอาไว้
ปลดมา
3,000 นะไปลบออก
เป็น
จะนิดเดียวบาทแค่นี้จุดเดียวนิดเดียวแค่นี้
แก้กระสายสดน้ำหายเหนื่อยก่อน
อุ้ยเจ้าไม่ได้ใช้เจ้าไม่ใช้สะอมมันก็
อะไรเหี้ยแม่ง
มอเตอร์ไซค์
อืม
กระทุ้งหนีมี
อุ่นไปจานไม่พอจบ
เป็นทั้งทีมงานเป็นทั้งครอบครัว
เปลือง
ถ่ายคลิปอยู่
เอาเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราตัดได้
คุยไปเถอะผมไม่ไอ้นี่หรอก
มันไม่ดีหรอก
ปกติ
ตัดเอา
ผมคิดว่าวันนั้นมันไม่ได้เที่ยวหาเลยวะ
ที่จริงเดี๋ยว
ชิมกันปั๊บชิมก่อน
นะ เอา นั่ง
นั่งเงียบเลยเงียบนี้
เออให้ดีกว่าวันนั้นบอกให้
เออ เออ
ได้หรอฝาโล่งเหรอ
อืม
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
ใส่พริกผงมาละให้มันหอม
มามีแล้ว
เป็น ไอ
เอานะ
เออถ้วยใบหนึ่งใส่
วันนั้น
นี่ก็
วันนั้นโอ้โหไม่
ช่วยอ่ะ
แกงเห็ดแกงหน่อไม้
ติดตื้อหลีเลยพี่ก็แป้วเลย
สูตรอุบลราชธานีมาจาก จ่าแหลมอุบลราชธานี คนสาบ้านเฮาครับผม ความแสบนี่ก็เอาไว้กินข้าว
อืม
ตั้งสองวงนี่ก็ซดน้ำร้อนแก้เหนื่อยก่อน
อืม
ลองเนื้อปลาสุก ต้นหอม
โอ้ยอร่อยอ่ะ
กลิ่นคาวไม่มีครับผม เนื้อปลาสุกพอดีไม่เปื่อยมากพอดีครับผม
เฮ้ย
จ่อพัดลมไม่ต้องเป่าใช้สมองนิดนึง
เราไปถ้วย
เอาอุ่น
อ้วนอ้วน เราไปถ้วยสองใบเลย
อร่อย
ถ้วย
อร่อย
ได้ครับผมอร่อยครับ
เออ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บัญชาพาฟินก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์กดปักตะไคร้ให้กับบัญชาพาฟินด้วยนะครับผมสวัสดีครับ